วันนี้นะคะเราก็จะมาดูวิธีการเข้าสู่โหมด DEMO ของเครื่อง เอ็ม สาม เอ นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้ลูกค้ากดเข้ามาที่ปุ่มนี้นะคะ อะพอกดปุ๊บ จะมีลูกศรเลื่อนขึ้นลงนะคะ ให้เลื่อนมาที่ Maintenance อ่ะกดตกลงตรงนี้นะคะ แล้วก็ให้ลูกค้าเข้าไปที่ DEMO ติ๊กถูกนะคะ รหัสของการเข้าสู่โหมด DEMO ก็คือ สามศูนย์สี่ห้า วิธีการเลื่อนก็คือเลื่อนไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็กดติ๊กถูกเพื่อเลือกตัวเลขนะคะ เมื่อเราเลือกตัวเลขถูกแล้วให้เราติ๊กถูกและไปช่องต่อต่อไป อย่างนี้นะคะ สามศูนย์สี่ห้า เมื่อกดตัวเลขถูกต้องแล้วให้กดติ๊กถูกและเลื่อนลงมาตรงที่ confirm ค่ะ อ่า และทีนี้มันก็จะเข้าสู่โหมด DEMO อย่างนี้นะคะ ในส่วนของถ้าเกิดว่าจะออกจากโหมด DEMO ยังไงเหมือนเดิมเลยค่ะ ให้กดเข้ามาที่ปุ่มนี้นะคะ เลื่อนมาตรง Maintenance เหมือนเดิมเลยค่ะ และเลือกไปที่ออกจากโหมด DEMO แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ